สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ณ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเจริญมิตรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแยกสารเนื้อผสมนะคะ การแยกสารเนื้อผสม เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปดูวิดีโอเกี่ยวกับการแยกสารเนื้อผสมว่ามันมีวิธีการใดบ้างนะคะ นักเรียนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับสาระวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูสารเนื้อผสมนะคะ สารที่มีเนื้อสารไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน คือสารที่มีองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันนะคะ โดยที่เราสามารถเห็นองค์ประกอบของสารนั้นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เช่น น้ำกับน้ำมัน พริกกับเกลือ ส้มตำ น้ำจิ้มไก่เป็นต้นค่ะ โดยวิธีทางกายภาพและสารที่แยกได้จะมีสมบัติเหมือนเดิมนะคะ เช่น การหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดูด การตกตะกอน การฝัด และการกรองค่ะ การเลือกใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาจากสมบัติและลักษณะของสารที่มาผสมกันดังนี้ค่ะ ของแข็งปนกับของแข็งสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะ หนึ่ง มีมวลแตกต่างกันใช้ในการฝัดค่ะ เช่น เปลือกข้าวกับเมล็ดข้าว สอง มีสีและรูปร่างแตกต่างกัน ใช้ในการหยิบออกค่ะ เช่น ปากกากับยางลบ สาม มีขนาดต่างกันมากค่ะ ใช้การร่อนค่ะ เช่น ทรายกับก้อนหินค่ะ การเลือกใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ของแข็งปนกับของเหลวสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง ใช้การกรองค่ะ เช่น น้ำกะทิในกากมะพร้าวค่ะ สอง ใช้การทำให้ตกตะกอนแล้วรินออกนะคะ เช่น น้ำโคลน น้ำแป้งค่ะ การเลือกใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็กปนกับสารอื่นนะคะ ใช้วิธีการแยกโดยใช้แม่เหล็กดึงดูดค่ะ เช่น ผงเหล็กในกองดิน เศษตะปูในกระบะทรายเป็นต้นค่ะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมแต่ละประเภทนะคะ มีวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การหยิบออกค่ะ เป็นการแยกสารของผสมที่เป็นของแข็งที่มีขนาดใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ และต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะสามารถหยิบได้ด้วยค่ะ หรือสามารถใช้มือหยิบสารที่มีสีแตกต่างกันออกไปค่ะ สอง การร่อน การร่อนเป็นการแยกของแข็งที่มีขนาดต่างกันผ่านตะแกรงนะคะ โดยที่มีขนาดเล็กที่ไม่สามารถหยิบหรือเขี่ยออกจากกันได้ค่ะ สาม การฝัดนะคะ การฝัดคือการนำเนื้อสารใส่ภาชนะ เช่น กระจาด กระด้ง ถาด แล้วใช้มือยกภาชนะขึ้นมาเขย่าภาชนะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ให้สารที่มีมวลน้อยกว่าสารอื่น ถูกลมพัดแยกออกไปค่ะ การใช้แม่เหล็กดูดออก เป็นสมบัติที่เป็นของแข็งที่ปะปนกับสารอื่น สามารถแยกสารแม่เหล็กออกจากสารเนื้อผสมได้ โดยใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูด การใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ห้า การตกตะกอนและการรินออก การที่เราวางเนื้อสารผสมที่ตั้งทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลานาน ของแข็งจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะเห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ของแข็งจะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนของเหลวจะอยู่ด้านบน เราจะแยกสารโดยการค่อยๆรินของเหลวออกจากของแข็งค่ะ หก การกรอง การกรองคือการนำเนื้อผสมเทลงบนวัสดุที่เป็นตัวกรองนะคะ เช่น ผ้าขาวบาง กระชอน สารที่มีขนาดอนุภาคเล็กกว่ารูของผ้าขาวบาง กระชอน จะแยกตัวตกลงไปนะคะ ส่วนสารที่มีขนาดใหญ่กว่าจะค้างอยู่บนผ้าขาวบางและกระชอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่หนูได้เรียนรู้กับคุณครูไปแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดคะ หลังจากนี้คุณครูให้นักเรียนไปอ่านทบทวนกันอีกทีนะคะ แล้วเปิดเทอมเราเจอกันค่ะ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ที่คุณครูได้แจกให้กับนักเรียนไปนะคะ ใบงานเรื่องการแยกสารเนื้อผสมนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะนำวิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ไป เลือกคำตอบแล้วไปใส่ในกรอบด้านล่างนะคะ ให้นำวิธีการแยกสารจากด้านบนนะคะ นำไปใส่ด้านล่างนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายใบงานนะคะ แล้วส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ พร้อมตามแจ้งชื่อนะคะ ชื่อเลขที่นะคะ แล้วก็ชั้นเรียนของนักเรียนให้ชัดเจนนะคะ